ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เข้ามา ให้ขายเลยครับ นาฬิการุ่นนี้เลยครับ G-SHOCK GA-2001AH6ADR ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ระดับสูงสุดของเกมคอมพิวเตอร์ ตื่นเต้นและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยสีโพลาไรซ์สีม่วงกราฟิกหน้าจอ LED ออก เพื่อการออกแบบที่สนุกสนานและตื่นเต้นน่าเร้าใจที่พร้อมมาทั้งด้วยฟังก์ชันระบบกันน้ำ 200 เมตร และ กันแรงกระแทกของตัวเครื่องใช้งาน World Time และอีกฟังก์ชันที่มากมาย เลือกใช้ G-SHOCK แล้วท่านจะไม่ผิดหวังด้วยรุ่น GA-2001AH6ADR รุ่นใหม่ล่าสุดอยากให้ท่านลองใช้ สวัสดีครับผม